สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่บนถนนเลียบคันคลองชลประทานนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อำเภอแม่วางนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อไปล่องแพกันนะคะ ตอนนี้เรา เตรียม entertain เต็มที่นะคะ เนื่องจากกีตาร์หนึ่งตัวและคนขับรถของเรานะคะแข็งแกร่งมากคนนี้ชื่อว่าโอวีนะคะ ของหนูพิชยาพรบินตาค่ะ
ค่ะ
เป็นพิธีกรภาคสนามเหมือนเดิม
ถ่ายบีมซะงั้นอ่ะ
นี่
บีม เออไม่สนใจกูอีก
เดี๋ยวก่อนยังคิดคำพูดไม่ออก
ไฮ
ที่ไหนคะเนี่ยที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอแม่วาง
อำเภอแม่วางเอ้ยไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ถูกแล้ว
เอา
แล้วแก้ใหม่วะ
บ้านแม่วิน
แม่วินค่ะตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนๆมาให้พร้อมกันก่อน
อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่ามันนั่งอยู่ข้างบนทำไม
เรามาจองพื้นที่นะคะ
12 คนค่ะ แล้วก็มีเพื่อนคณะเดียวกันมาแจมอีกเล็กน้อย ต้องรอเขามาถึงก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
ว่าโครงการเราน่าสนใจมาก
แล้วเราก็จะไปล่องลงน้ำล่องแพพร้อมกัน
มาเล่นน้ำในหน้าหนาว
ค่ะ วันนี้น้ำเย็นมาก นั่งอยู่ตรงนี้ยังรู้สึกเลยว่าเย็นมาก
เออ
ตอนนี้เราจะมีมนตรีโฟกซองนะคะ
มนตรีนะ
มนตรี
จะมีมนตรี
ดนตรี
ไม่ stop ก่อน stop ก่อน
ยาโฟกซอง
stop สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับพิเชียพรคนเดิมนะคะ เป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างล่างนะคะ เราก็จะ
ข้างล่างไหนคะ
ข้างล่างแม่น้ำค่ะ ข้างล่างลานตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นติดกับถนน เราลงมาข้างล่าง อยู่ติดกับลำธารน้ำใสนะคะ จริงๆนะคะ
จริง
แล้วตอนนี้ก็พบกับ วงดนตรี folk song นะคะ เริ่มต้นด้วย พิชยาพรเหมือนเดิมค่ะ
รังทิพย์ค่ะ สุดาแคฟฟีน
สุดาค่ะ
เป็น small folk นะคะ เราจะเล่นเป็น speed folk song นะคะ
จะด่าแค่ปี
แล้วเดี๋ยวก็จะเจอกันนะคะ
Small folk
ขอบคุณค่ะ เรากูดิ
อะไร
นี่อยู่ที่ไหนบอก
วิ่งก็ไม่
อันนี้เป็นวิดีโอเหรอ
ใช่แล้ว
ใส่ไข่เก็บขวดน้ำ
โอ๊ย
ความสามารถแบบนี้มันเก็บแค่นี้มึงยังทำไม่ได้
ไม่เก็บอ่ะ
เข้าไปไม่ได้เหรอวะ เข้าได้เข้าได้เข้าได้ ครับแล้ว
เนาะ
แก้มกับแก้ม กินไก่ เหนียวเนาะ
เราอยู่ใกล้กันไม่ได้
แต่อันเนี้ยถ่ายได้ไหม
ถ่ายไปเลยไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวหมดเลยเนี่ยเร็วไป
บีมพูดนี้เร็วเดี๋ยวจะไปล่องแพแล้วเร็ว
นี่กดหรือยัง
ถ่ายแล้ว
ตอนนี้
ทำไมอ่ะไม่หนีกระป๋องแล้วกัน
ก็ครบแล้วค่ะ ตอนนี้เวลา 10:30เราจะเริ่มไปล่องแพจากข้างบนแล้วก็ลงมาทันกินข้าวกลางวันที่ตอนเที่ยงพอดี
เป็นห่วงทำไมผ่านไปแล้ว
สบายงั้นลงน้ำไปดูหน่อยสบาย
ฮะลงน้ำลงก่อนดิ
รายงานตนดิ
อ่ะพี่โอคนแรกเลย
ลงไหม
ณัฐพัฒน์สกุลเจมใจ 5 502012 023
มาเต็ม
เจ๋ง
สุภสิทธิ์ครับ
มันธนาค่ะ
ฟิลชื่ออะไร ชื่ออะไร ฮะ
ไปเข้าก่อนประกรณ์ลำนะ
การชนิดไม่ใช่เหรอ
มีหลายชื่อ ชื่อในวงการ
นิน
อ๋อกิตินันครับ
วงการหลังโฟวงการนี้ไม่ที่ต้องไม่ได้ละฮะสวัสดีครับ
ชื่อสกุล
สุวิพงษ์ยโตครับ
ตอม
ฉายาในวงการ
ปานค่ะ
และ
พิธีกรภาคสนามพิชยาพรค่ะเจอกันนะคะ
วิจิตาค่ะ
อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
ตอนนี้นินกำลังจะจับปลานะคะ
เจอยังไม่เห็นปลาเลยปลาไปไหนแล้ว
มันวิ่งไปนู่นแล้วตรงนี้มันหนีว่ะมันว่ายไปนู่น
เป็นเจ้าที่มันหนีแอบหนีไปใต้แม่น้ำเลยโอ้ยเจ็บเหมือนชาละวันอ่ะ
นินยังไงก็ต้องเปียกอะกางเกงไม่ต้องดึงหรอก
ก็ปีนเขาหามาไม่มีอ่ะไปนู่นเลยไหนอ่ะ
มันรอดแบบนี้ได้
ไปไหนเลย
เนี่ยเสียงดูอยู่ใต้นี่แหละ
จริงเหรอ
นี่ต้องดำลงไปแล้วก็เข้าไปดู
เอา snorkel มาดิเอา snorkel มาดิปลาดุกอ่ะฮะ
นี่แถวนี้เลยอ่ะ
ไม่ต้อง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 
กินอะไรแล้ว
นี่เก็บในรถเลยบอสเอามือถือกูไปด้วยไหมมันถ่ายวิดีโอได้
มันไม่เอา
ฮัลโหลมาปัง พี่โอ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่
เป้าหมายร่วมกัน
Yes.
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันนะคะ
ลงไปเพื่อจุดล่องแพ
ไปทางโน้นไปทางโน้น
เดี๋ยวเราจะไปต้อนรับชาวต่างชาติกัน
เราจะเป็น Welcome to Thailand
จริง
แพ
ติดมาก
ใช่เราจะเป็น Thailand Ambassador
Yeah.
อ๋อเนี่ย
Reception.
Yes.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปแล้วนะคะ
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
ฟ้านั่งหมดเลย
โดยพิธีกรภาคสนามคนเดิมพิชยาพรตอนนี้เรากำลังจะไปที่ศูนย์ล่องแพด้านบนนะคะจะเป็นที่จุดปล่อยตัวตรงนั้นนะคะค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไปไหนคะ
ไปที่จุดลงแพครับ
ปัง ไอ้พูดดิ พูด ไอ้ยะ
อย่าเงียบ
อย่าเงียบ
เหมือนพ่อมึง ตายพูดอย่างนี้ตายเลย ชิควิวดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่มีสาระอะไรเลย
มากระโดดท่าฟิวโดนทางที่เราจะไปไหม
Sorry
นี่คือเส้นทางที่เรากำลังจะไปจุดล่องแพนะคะ พาหนะ
โซฮอด
ที่นี่ใช่ฮอดเหรอคะที่นี่ไม่ใช่ฮอดที่แม่วางค่ะที่ไม่ใช่ฮอดนะคะ
พิธีกรภาคสนามค่ะคนนี้คนเดิมนะคะ
แล้ว
เรารับจ้างมาเป็นพิเศษสำหรับพิธีกรภาคสนามด้วยเบียร์สองกระป๋อง
ไม่ใจง่าย
เป็นคนง่าย
ไม่ยากค่ะค่าจ้างไม่เกี่ยว
โอ๊ยปวดท้องแล้วพี่จะคลอดเนี่ยยัง
มาปัง
โอ้ไม่ทันดึงพี่โอเลย
อันนี้เป็นคุณน้า
คุณลุง
ขับรถมาส่งเดี๋ยวก่อน อุ้ยเขาเดินไปแล้ว
ยังไม่ได้ไปต้องเลย
ส่งเรา
ไม่ค่อยซื้อนะ ซื้อดีเก็บกด
เก๊กก่อนเก๊กก่อน
เป็นญาติกับเจษฎาพรผลดี
ค่ะเลยไม่ได้เจอเขา
อะไรอะไร นี่พวกคุณสละรองเท้ากันเลยเหรอ
อะไรมันอยู่รวมกันแล้ว
ขอรองเท้าเลยไหมเราจะได้ไม่ต้อง
อย่ามาปางเป็นคนถอนะ
เอ้า
มาปางถอนินปิงต้อม
คนละแพ
ไม่มึงอะต้องถอพวกกู
มึงหัดทำเหี้ยอะไรบ้างได้ไหมชีวิตเนี้ยเป็นแต่สมาแคสอีกแล้ว
อีพีวีคุยกับกูตอนเช้า
ฟ้า อ้าวฟ้าหายไปไหนวะเอาเหี้ยเมาหรือฟ้าคนเล็ก
อุ้ยลืมตัวเฮ้ยแถวนี้มีเสือด้วยเหรอ
แล้วไปแล้ว
แหมกำตลก
บีมจะถอดรองเท้าไว้ที่แพหรือว่า
นำมันหัว
แขกรับเชิญแขกรับเชิญแขกรับเชิญ
คุยเลยคุยเลย
แขกรับเชิญแขกรับเชิญตีมาสัก
เปิ้ลนาคอน
โดมซินดาว
เอามัดกับยางพวกนี้
ก็เดี๋ยวมันก็ปลิวอยู่ดีนะมันก็ลอยนะ
น้ำมันไม่มี เขาใส่ไปเขาเสียว ก็รถมันก็ไปต่อที่เราอยู่ดี
สรุปที่ว่าเราจะเอากี่แพ
สี่แพนี่เรา
เดียวหมดป๋องไหม
แพสี่แพค่ะ ตกแพละ200 บาท
ดู
200 บาท
ใส่ทานนี่มา
เขาลดให้จากราคาปกติ250 บาทเขาลดให้เหลือ200 บาทเราสี่แพ
โอเคนะ
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ถึงจุดล่องลงแพแล้วนะคะ และนี่นะคะคือแพที่เราจะขึ้นกันนะคะ เราจะขึ้นอยู่สี่ลำนะคะ โดยจะแบ่งตามไซส์ของ
ไม่ออกด้วย
คนนะคะ ซึ่งคนอ้วนก็จะอยู่กับคนอ้วนนะคะ คนผอมก็อยู่กับคนผอม
คนเป็นประธานใช่ไหมคะ
ว่าไม่เมากิน
พิธีกรภาคสนามนะคะ ก็จะอยู่กับมะปางบานบึงคนนี้
เอาทุกคนพอไหมพอไหมพอไหมคะพอไหมคะ
พูดไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหเพิ่งมาเนี่ย
1 นาทีแล้ว
โอเคโอเคปิด
ของป่า
ปิดไงวะปิดไงวะ
อันนี้ขอแรงผู้ชายช่วยยกแพนะคะ
มึงก็อย่าหยุดดิวะไอ้สัตว์เต็ง ไม่ได้อะ อันนี้ต้องยกเลยไหมครับ ไม่ได้ เออ
กำลังจะยกเสียงเหยียบไม่ได้
อ้าวไอ้ถึงสไลด์ลงเลย ผักต่อเสง
นี่บอกให้ผัก
ถ้าผักนี่ดินไม่ได้เปล่า
ดีไม่ได้ผลไม้
ดินได้นะผัก พอ
เรื่องผักเก่ง
แหม ทั้งผักทั้งดันไอ้เหี้ยซีฟิลทำอะไร
อะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์ ทั้งผักทั้งดัน มึงดันดิวะเฮ้ย
หลังไอ้หนึ่งอ่ะ
เอาหนึ่งอะไรลงไป สไลด์ลงไปเส้นตำบอย
น่าจะเห็น
วันนี้มีแขกรับเชิญเนี่ยค่ะ คุณบอยปกรณ์
น่ะเอากูอายแหม
คนเขา
มีคู่เขยคู่ขวัญ เป็นรุ่นพี่คณะและรุ่นพี่ต่างคณะ
6 ปี
ถุย
พี่พลอยนะ
และรุ่นน้อง รุ่นน้องคณะนิติศาสตร์ค่ะ
เออต้องบอกด้วยนะคณะนิติศาสตร์
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวไม่เชื่อ
เดี๋ยวบอยยก
กล้าเต็มเลย
ใส่โดนขาหักแล้วเนี่ย
วิ่งถือ
ใส่แล้วเหรอพี่
น้ำเอ่ยน้ำใจ
ระวังนะบอย
ไอ้ปิงทำอะไรเนี่ย ไหวมันไหวแต่มันก็เหนื่อยนะ เขาลุงเขายืนอยู่ข้างบนมันจะดึงทำไมวะไอ้ง่าว สบายโง่ไม่ใช่คนใส่เขายกแล้วทำได้อุ้ยหนัก
มา กันชนิด ไม่ช่วยเขาเหรอคะ